เห็นหรือเปล่านะ โอ้ไม่เห็น กัดอยู่ตรงนี้ ก็เป็นปลาช่อนนะครับ เป็นปลาช่อนตัวแรกเลยครับ เช้านี้นะครับเป็นปลาช่อนเล็กนะครับ ไม่เห็นน่าจะไม่เห็นตอนกัดนะครับ เป็นกบยางJack zo Mini นะครับ3เส้นนะ ปลากัดก็ลดคันนะครับลดคัน ส่งสายนิดนึงนะครับสายไหลก็ งัดเลยครับ ก็มัน เป็นเหยื่อตัวเล็กนะครับก็ลากช้าๆครับ เราลากช้าๆเปอร์เซ็นต์ที่ปลามันจะกัดแม่นโดนตัวเหยื่ออมเหยื่อเข้าไปได้ทั้งตัวนะครับมันก็มีเยอะนะครับ ยิ่งเป็นหมายแหน่อย่างนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะเดาได้เลยครับว่าปลามันจะอยู่ตรงไหนครับ ก็ ตีกวาดไปนะครับผมตัวนี้น่าจะไม่เห็นตอนกัดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปหาใหม่ครับเป็นปลาช่อนนะครับไซส์แดดเดียวครับ ปลาช่อน ตัวแรกของเช้านี้นะครับเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนครับ กบยางJack zo Mini นะครับผม สุดยอดครับ ตรงนี้มีน้ำวันๆนะครับผม โอ้โห ไม้เดียวเลยตรงนี้ โอเคครับเห็นอยู่นะครับ ก็สวัสดีครับนะครับ ก็ เมื่อวานฝนตกนะครับผมช่วง เย็นๆนะครับ ก็ออกมาหาตีลองดูนะครับตามหมายเดิมๆนี่แหละครับ ก็เป็นปลาช่อนนะครับผมเอากบยางJack zo Mini มา test นะครับผม ตัวเล็กๆนี่นะครับ เป็นปลาช่อนนะครับ2แต้มครับ เดี๋ยวจะปิดกล้องสักพักหนึ่งแล้วก็ ผมจะหันมาตีตรงนี้ลองดูนะครับ ก็หมายเดิมๆนะครับฝนตกเมื่อวานนะครับ ก็เช้าๆออกมาเช้าๆก็ไม่เช้าเท่าไหร่หรอกครับประมาณ7 โมง นั่งเล่นอยู่ครับ โอเคครับ เอาไปทำแดดเดียวนะครับผม ก็สำหรับหมายนี้ก็ หาตีตาม แล้วล้อฝั่งเอานะครับผมแล้วล้อฝั่งที่มันเป็นมีหญ้ามีอะไรหน่อย ครับ นะครับ ดูสภาพหมายครับรกมากเลยครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะตีทางนี้ต่อ เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับผม ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับนะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ครับ โอเคครับเป็นปลาช่อนนะครับ ก็ไซส์ก็โอเคเลยครับ แดดเดียว อร่อยเลย สุดยอดครับ โอ้โห โอ้ย สวัสดีครับนานาครับ ผมตีเหยื่อปลอมแจ็คโซนะครับนาแจ็คนะครับ ก็เลยมาตีปลาช่อนตรงนี้ครับหมายเดิมๆครับ โอ้ย มองไปทางอื่นอยู่ครับ โอ้ย สวัสดีครับ ร้อนมากเลยครับ เป็นปลาช่อนนะครับปลาช่อนเล็กครับ ไซส์แดดเดียวนะครับผม ก็จะเก็บไว้ก่อนนะครับ ร้อนมากครับครึ้มฟ้าครึ้มฝน ก็ ตรงนี้ปลาระแวงมากเลยครับแต่ว่าตั้งแต่ ผมทำเหยื่อ3 เซนขึ้นมานี่ผมมาตีนี่ผมได้ตลอดเลย ก็ ตรงนี้มันจะเป็น น้ำมันจะเอ่อขึ้นมาจากท่อตรงนั้นท่อข้างหลังนะครับ มันแตกแล้วก็ คลองนี้จะเป็นคลองน้ำอ้อมนะครับ คลองน้ำอ้อม แล้วก็น้ำมันจะล้นขึ้นมาครับเนี่ย ปลาก็จะมากับน้ำนะครับผม ตรงนี้หมายลึกลับ แล้วก็หมาดุด้วย ก็นี่ครับเป็นปลาช่อนเล็กนะครับ เหยื่อ 3.5 เซนนะครับ เอ้ย 3 เหยื่อ 3 เซนนะครับผม กัดปุ๊บ ก็ลดคันนะครับ ลดคันนิดนึงนะครับ ก็ งัดเลย ผมมอง <laughs> อีกข้างหนึ่งนะอยู่นะครับ ตรงนี้มันค่อนข้างเปลี่ยวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัวนี้ ผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม สุดยอดมาก อุ้ยตกใจ โอ้ โอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าใคร เป็นนัด